เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
เจ็ดนาฬิกาแปดนาทีสาธิตย้ำวัคซีนล็อตแรกให้บุคลากรทางการแพทย์ก่อนชี้เป็นด่านหน้าต้องป้องกันเร่งทำความเข้าใจเรื่องความปลอดภัยสร้างความมั่นใจในการฉีด เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีชินวรณ์มองแก้รัฐธรรมนูญอยู่ในมือศาลแต่สภาเดินหน้าตามขั้นตอนได้รอวิปสามฝ่ายคุยกรอบเวลายอมรับอาจยืดเยื้อมีคนสงวนแปรยติมาก เจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีตำรวจเตรียมพร้อมรับมือม็อบล้มช้างไม่หวั่นมือที่สามชี้ความรุนแรงที่ผ่านมาเกิดจากฝั่งผู้ชุมนุมไม่ได้สั่งปิดห้างท่าเรือ บี ที เอส ให้ผู้ประกอบการพิจารณาเอาเอง ล่าสุด เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีกรมอุตุนิยมวิทยาเผยไทยตอนบนและกรุงเทพมหานครอุณหภูมิสูงขึ้นมีหมอกในตอนเช้าส่วนภาคใต้มีฝนเล็กน้อย
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup